ด้วยความน่ารักของปายเมื่อปายลงมาเจอกับพี่ FC ทุกคน จริงปะเนี่ย ได้รางวัลเฉย ได้ขึ้นโพเดียมเฉยอ่ะ ยังจริงปะเนี่ยอยู่เลย เอ็นดูอ่ะ น้องน่ารักมาก ไปสวยมากทุกคน ไปสวยผมกำลังได้ที่ด้วย ผมยาวได้ที่ อย่าทักนะจิ้งจกทักปุ๊บตัดทันทีจ้ะ น่ารักอ่ะ แกล้งกับพี่เพิ่มเล่นกับพี่เพิ่มหยอกกับพี่เพิ่มด้วย คือแบบ ดูนางสิทุกคน พี่ FC เยอะเนาะ เยอะมาก น่ารักจริงๆอ่ะ หลักพันอ่ะ วันสองวันเนี้ยผมก็จะลงแค่นี้แหละทุกคน ผมก็จะลงแต่นุกเก็บแต่ปลายเนี่ยแหละ เก็บตกไปปลายวิดีโออยู่เนี่ยแหละ เขาน่ารักจริงๆอ่ะ น่ารักมาก การพูดการอะไรของน้อง เล่าในความตื่นเต้นของเธอ เอ็นดูอ่ะ
มาด้วยกันปะเนี่ย ข้างหลังได้ยินไหม ข้างบนได้ยินเปล่า ข้างบนทางนี้ล่ะ ข้างหน้าล่ะ อะไรนะครับ เสร็จแล้ว โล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  เอาตรงนี้เนาะ พอลงผมหน่อยดีแล้ว ฮัลโหลสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนอีกหนึ่งรอบ ตอนจริง ผมได้ขึ้นโพเดียมแล้วนะตอนนี้ยังไม่ขึ้นก็ได้ ไม่ได้ขิงอ่ะ มันไม่ได้ขิงไม่ได้ขึ้นจริงๆ พี่เจอก็ยังงงเหมือนกันเลยครับว่าคุณได้ไงเนี่ย แต่ก็ยังว่าเลยเนาะมันไม่ใช่ความทุกข์ มันไม่ใช่ความทุกข์จริงๆครับ มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง โอ้ วันนี้น่าจะเป็นบริษัททั้ง5สนามคนมาเยอะที่สุดเลยประมาณกี่คนครับ3 คน เขาก็จะจ่อไว้1,000ถึงไหม ถึงปะ ถึงไหม โอ้ยนับก่อนสิ มีใครจะรอดู endurance ไหมจ๊ะ endurance ขยับเวลาขึ้นไปอีกแล้ว30 นาที ยังไงก็ฝากด้วยนะครับในการแข่งขัน endurance ก็กินข้าวกล่องอยู่ข้างบนก็พอแล้ว ข้างหลังไหวไหมจ๊ะ ไหวเนาะ ข้างบนก็ไหวเนาะระวังกระจกเขาพังลงมานั่นน่ะ ไม่มันกระจกมันไม่ค่อยแข็งแรงเป็นห่วง เดี๋ยวขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเดินทางมาสู่สนามสุดท้ายในซีซั่นนี้แล้วเดินทางร่วมกับ Toyota Gazoo Racing Thailand ดีใจมากๆตั้งแต่สนามแรกบางแสนแล้วใครไปบางแสนบ้าง บางแสนเสร็จแล้วก็ไปไหนต่อครับ ภูเก็ตแล้วไปไหนต่อครับ บุรีรัมย์แล้วไปที่ไหนอีกครับ เชียงใหม่แล้วไปไหนต่อครับ แล้วก็ไปที่โพเดียมครับ ที่จริงขอพี่เพิ่มนะว่า ขอฉีดได้ไหมแคมเปญอ่ะ เขาบอกว่าไม่ได้ครับไม่ได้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 เลยทำไมถึงไม่ได้ครับผมเพิ่ม
เพราะว่าสนามนี้มันเป็นสนาม international คือปกติเนี่ยเขาจะไม่ให้รับ รางวัลในสนามรายการเราเป็นรายการแรกที่ได้รับในสนามนะครับทุกคน แล้วก็ในสนามเนี่ยเขาก็เลยห้ามแบบว่าเอาอะไรที่ไปฉีดแบบเพราะว่ารถอ่ะมันจะลื่นในห้ามปลายไปขับเงี้ยก็ผมก็เลยว่าเป็นผมไปปลายอ่ะ
น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ อาจจะเป็นเพราะความบังเอิญหรือความตั้งใจแต่ผมก็ได้ที่5แล้วครับ จริงเลยสิครับ ก็ เดินทางมา15สนามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันแรกๆบางแสนเราจะไม่ค่อยเก่ง สนามที่2ที่3จนมาถึงสนามที่5เราก็ยังไม่เก่งเหมือนเดิมครับ อะ เราไม่อยากขี่รถชิวนะเราไม่อยากขับชิวเลยวันนี้เราพยายามขี่ไม่เป็นคนนี้ มันไม่ไปสักที แล้วพอเรากำลังจะตั้งใจ เลี้ยวในโค้งทีที่2 แล้วก็เอาเก่งแล้ว อ๋อ ลำดับต่อไปจะเป็นการมอบช่อให้กับ อะไรครับ